สถานีตำรวจภูธรพบพระวันที่ เก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซักซ้อมแผนเผชิญเหตุอุบัติเหตุหมู่บนถนน ก่อนช่วงเทศกาลสงกรานต์ พันตำรวจเอก อนุสรณ์ดังก้อง ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพบพระ พันตำรวจโท วัฒนาคงตาล รองผู้กำกับการป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรพบพระ พันตำรวจโท นพคุณ อนันตวงศ์รอง ผู้กำกับการสืบสวน สถานีตำรวจภูธรพบพระ พันตำรวจตรี นนท์ปกรณ์ อาจใหญ่ สารวัตรป้องกันปราบปราม พร้อมด้วยร้อยเวร สามสิบ ร้อยเวร สองสิบ สายตรวจรถยนต์ สายตรวจรถจักรยานยนต์ เจ้าหน้าที่ทหารร้อยรอ สี่สองหนึ่ง เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลพบพระ เจ้าหน้าที่กู้ภัยพายัพ เจ้าหน้าที่กู้ภัยเทศบาลตำบลพบพระ เจ้าหน้าที่กู้ภัย องค์การบริหารส่วนตำบล พบพระ สหกรณ์เดินรถพบพระแม่สอด และชุดจราจร ร่วมซักซ้อมแผนบูรณาการการป้องกันและอุบัติเหตุทางถนนช่วงสงกรานต์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และมาตรการเชิงรุก จำลองสถานการณ์เสมือนจริง ณ จุดเกิดเหตุ ถนนสายพบพระวาเล่ ตำบลพบพระ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก มีผู้บาดเจ็บจำนวนมาก วัตถุประสงค์เพื่อให้บุคลากรรับทราบแนวทางการปฏิบัติ และมีความรู้ความเข้าใจสามารถปฏิบัติตามแผนการรับภาวะฉุกเฉินได้อย่างถูกต้อง